ผมจะขอโปรโมทนะครับ channel ใหม่ของผมนะครับ เผื่อสำรองไว้เผื่อ channel นั้นมันหายนะครับผมนี่นะครับ ZEGAR STUDIO นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ 5 คนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนติดตามเยอะนะครับ โปรดติดตามผมหน่อยนะครับ ผมขอร้องแหละ ติดตามให้หน่อยนะ พิมพ์ได้เลยว่า ZEGAR STUDIO นะครับผม ZEGAR STUDIO นะครับ แล้วตอนนี้อัพคลิปแล้วนะครับ 2 คลิป ตอนนี้ แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ แป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งนะ ZEGAR เกมเมอร์ โอเค นี่ ZEGAR เกมเมอร์นะครับ ถ้าทุกท่านเข้ามานะครับ หน้าตานี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับผมไปตั้งค่าอะไรก็ไม่รู้ เราเอาออกไม่เป็นนะครับ ไปกดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็มีมากมายเลย ดูกันเอาเองนะครับ ก็ต้องขอติดตามสักนิดนึงนะครับ ช่องใหม่ของผมกำลังมาแรงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับ โปรดติดตามคนนี้นะครับ คนที่เขายังไม่ดังนะครับ นี่นะครับ ลอกกี้เกมเมอร์นะครับ ไอ้เหี้ยล็อกกี้อะไรเนี่ยครับ อ๋อ ผมยังไม่ติดตามมันเหรอ โอเค โอเค ติดตามก็ได้ โอเคนะครับ ผู้ติดตามมัน21 คนแล้วนะครับ 21 คน ผมอยากรู้จังเลยว่ามันทำยังไงนะครับ แล้วก็เรามาดูวิดีโอมันสักวิดีโอหนึ่งนะครับ มันพูดที่อะไรก็ไม่รู้ครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้นะครับ พูดค่อยมากไอ้เหี้ยเนี่ย โอเค มันส่งงานนะครับ มันรับทำ intro แล้วก็ skin 4D นะครับ พูดอัน นี่นะครับ มันทำ intro 2D นะครับ สักหน่อยผมก็จะรับทำ intro 3D แล้ว อยากได้ยินเสียงมันไหมครับ ดูครับ ม.1 ครับไอ้เหี้ยนี่
กินซ้ำ4D นะครับสนใจทักแชทลิงก์เฟซด้านล่างเลยนะครับ ตามโทร
นี่ครับถ้าได้ยินเสียงแล้วก็เสียงไอ้ล็อกกี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ